ลูกรักทั้งหลายเทปนั้นนี้ที่บันทึกก็ยังอยู่ที่จังหวัดยะลาตามเดิมเมื่อคุยก็ท่านเจ้าคุณต่อไปมองหน้าเจ้าคุณท่านยิ้มท่านยิ้มแล้วท่านก็นบอกว่าลูกหลานทุกคนที่มานี่เนื้อร่วมงานทุกคนท่านรู้จักทุกคน เป็นนั้นว่าทุกคนที่มาเคยไปเที่ยวบ้านท่านไปกินของบ้านท่านไปเลีงบ้านท่านโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งลูกหลานเกือบทั้งหมดมันเป็นคนซนมันไปถึงมันก็เรียกคุณพ่อเจาค่าคุณพ่อขอรับผมอยากได้นั่นฉันอยากได้นี่แต่ว่าคบได้คุณพ่อก็ดีจริงๆเหมือนกัน นี่ชมตัวเองนะหมาขี้เนี่ยรอคนยกหางไม่ได้ใช่ไหมท่านเจ้าคุณเมื่อไอคนชมคนตัวเองนี่มันระยำจริงๆแยกคนยิ้มยแยกคนบอกอย่าเสือกสิเขาพูดว่ายังไงก็ป้าไปตามอย่างนั้นสิเรามีหน้าที่อย่างเดียวพูดตามเสียงพูดก็ลูกหลานมันมาก ไอ้แก้วเนี่ยมารยำมันมีเมียกี่ปีบร,รู้ไหมแล้วก็อ้าวท่านจะถามไม่ต้องถามผมบอกเองที่ไอ้แก้วมันมีเมียเป็นปีบๆเนี่ยความจริงมันไม่ได้มันไม่ใช่ว่ามันจะเป็นคนเจ้าชู้วิ่งหาผู้หญิงแต่ความจริงเจ้าแก้วกับผมลักษณะมันต่างกัน นี่ผมยืนให้ท่านดูดูมาดในช้างสิบ้างในช้างเป็นคนมาดดีสง,งา่าผ่าเผยตาผ่องใสแล้วก็หน้าลูกไข่นิดๆแต่ว่าหน้าเป็นหน้าเขาผู้ชายไม่ใช่ลูกไข่ผู้หญิงแล้วขนาท่าทางองค์อาจนี่จะว่ากันที่ว่าจริงตอนนี้พบอกว่าแม้หน้าท่า คลยกับช้างซึ่งเป็นสตัตว์ดิบชันฉะนันเลยบอกว่าอย่าว่ากันสินี่คนคุมช้างมันก็ต้องมีความสงาา่าผ่าเผยมีกําลังเหมือนช้างแต่ว่าช้างตัวนี้มันเป็นช้างมีตัวมีศักดิ์ศรีแต่ว่าเจ้าแก้วมันมีรูปร่างอย่างหนึง่งเจ้าแก้วนี่ถ้าจะดูลักษณะจริงๆ มันก็เป็นคนสมส่วนสมศักดิ์ท่าทางธรรมทรมแงแต่ผิวเจ้าแก้วเป็นขาวกว่าผมผมเป็นคนค่อนข้างขาวอย่างที่จะบ้านเขาเรียกว่าเป็นคนขาวแล้วว่าเวลาเดินเตินแรงเพราะว่าเคยคุมช้างนี่ต้องเดินแรงเวลาทำงานผมช้าไม่ได้ ผมใกล้แก้วไอ้แก้วมันเรียกผมไอ้โครงไอ้โครงไอ้ระยยำเนี่ยชื่อจริงๆมันก็ไม่เรียกผมชื่อสีนะชื่อผมจริงๆคือสีเขาแปลว่ามิ่งขวัญไอ้แก้วเนี่ยเขาแปลว่าเขาชื่อชื่อจริงๆเขาพลายแก้วคำว่าพลายนี่ถ้าไม่ใช่ผี ปลายแก้วแปลว่าช้างแก้วช้างที่มีกําลังใหญ่ช้างตัวประเสริฐเขาว่เขาว่าเจ้าจากักรพรรดิจึงให้นำนว่าปลายแก้วเพราะมันออกมาเลือกดีโหนพยากรณ์ว่าเจ้าเด็กคนนี้จะมีอำนาจมากสามารถจะปราบปรามข้าศึกได้ทุกทิศโดยที่จะใช้กำลังพลเข้าไปชิดกับข้าศึกใช้กำลังไม่มาก เขาเจะให้นามว่าพรายแก้วและก็เป็นนามที่โหนเขาให้กันมานี่เป็นอันว่าผมก็เป็นคนสง่งาพาเผยผมสวยสวยแก้วมันไม่ได้ไอ้แก้วมันสวยมากถ้าทางมันดีจริยาของทุกคนเวลาเลิกจากการเป็นอาหารพักมาก็มีจริยาแช่มช้อย ละมุนละไมอ่อนโยนกว่าผู้หญิงสมัยปัจจุบันผู้หญิงสมัยนี้เนะี่ยมันเป็นผู้ชายซะมากกว่าผู้หญิงผู้หญิงสมัยน้อยเขาเป็นคนเก็บตัวมีจริยามัญญาดีพูดน้อยถ้าจะเห็นผู้ชายไม่ใช่ว่าจะวิ่งเข้าไปคุยจะไปเดินควงกับผู้ชายนะไม่เนีย่ยมีแต่เป็นคนเก็บตัวตามจารีตประเพณีเป็นคนน่ารัก แต่ว่าลักษณะการย่องย่องหนีม,มบิดาเมื่อพ่อแม่เผลอไปหาเจ้าหน่มคู่รักมันก็มีเป็นของธรรมดาแต <c oughs> ่วิจริยาท่าทางหน้าบ้านคนดีนี่สำหรับเจ้าแก้วที่มันมีเมียมาก,ก้นหนึ่งรูปร่างหน้าตาเขามันสวยเก๋มีสเสน่ห์สองเป็นคนอ่อนโยนสามมีความกระตันยูรู้คน สี่มีจิตใจเผื่อแผ่มันไม่เคยเก็บเต่ตังไปที่ไหนไมันก็จ่ายกระลูงน้องดะเห็นคนยากคนจนยากจนเข็นใจมันก็สงเคราะห์ให้ตามสมควรมีอะไรพอที่มันจะช่วยเหลือได้มันช่วยทุกอย่างเวลานั้นบ้านเมืองมันกว้างคนมันน้อยนี่การทําไร่ท้ายนามันก็เป็นของไม่ยากเมืก็ชาวเขาเวลานี้อยากจะไปฟันป่าที่ไหนก็ไปกัน ทำกันได้ตามชอบใจใครไม่มีทุนไม่มีรอนเจ้าแก้วมันก็ให้ความจริงผมก็ไม่ยอมแพ้มันนักใครมาขอผมก็ให้เหมือนกันแต่ว่าสู้มันไม่ได้มันเที่ยวเก่งมันพูดเก่งกว่ามีคนรู้จักมันมากกว่าก็เลยมีคนเข้ามาไถ่ายมันมากในเมื่อมีคนมาไถ่ายมันมากผมมีคนมาถ่ายน้อยกว่า ลูกไอ้แก้วมันก็เลยมาไถาผมต่อไปขึ้นมาบนบ้าน่าคนพ่อไอ้นี่ดีคนพ่อไอ้นีดดีไอหน่นก็ดีไอ้นี่ก็ดีมันอยากว่าดีผมก็เลยให้มันนั่นลูกไอแก้วทุกคนมันเรียกผมพ่อทุกคนแหละมันรักผมเหมือนพ่อผมก็รักมันเหมือนลกูกดังนั้นตามนิยายที่มันทํากันบรามระามามันเสียหมด คนขนาดเป็นคนน้ำคนนางเป็นพญาสมัยนั้นใครเขาจะเลวแบบนั้นเลิกคู่กันทีนะเลิกไอ้แก้วกับไอ้ช้างนี่ท่านว่าอย่างนั้นมาคุยกันวันนั้นเรามาหยุดอยู่ที่จังหวัดนครปฐมความจริงจังหวัดนครปฐมนี่ต้องถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความประวัติศาสตร์สำคัญจังหวัดหนึ่ง แต่ผมก็ไม่ถือว่าเลื่อยกว่าจังหวัดอื่นคือหนึ่งนอกจากเรื่องเขงพระยากรพยาพานแล้วจะเล่าให้ฟังมันก็ยังมีเรื่องสำคัญต่อไปอีกการที่พระอริยสงฆ์สมัยพระมหินประกาศพระาศาสนาก็เดินทางมาขึ้นที่จังหวัดนครปฐมก่อน เป็นจุดแรกที่พระพวกนั้นมาปักหลักนำพระพุทธศาสนาเข้ามาเผยแพร่แต่ความจริงพระพุทธศาสนามีมาก่อนนั้นเป็นแต่เพียงท่านอันหลายเอาพระไตรปิฎกที่เขียนเป็นหนังสือมายืนยันว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีตำราไม่ได้จำกันเฉย และวก็บรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้นก็มาประกาศชักจูงให้เจริญความดีตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าความจริงและความดีมาเสริมความดีที่มีอยู่แล้วมันก็เป็นของไม่ยากถ้าจะพูดกันต่อไปจริงๆในเขตสวนภูมิโวนนี้ก็ถือว่ามีพระสํารองอยู่แล้วคือพระอรหันต์ และพระอริยเจ้าทั้งหลายเมื่อพระระหันมาพบพระระหันเงเข้าของมันก็ไม่ยากอ่านตำรับตำราทบทวนกันเดี๋ยวเดียว,เ,ยวเห็นไว้ใช้ได้ต่างคนต่างกัลอกเอาเป็นแบบเป็นแผนไปเพื่อให้เป็น,ปนพื้นฐานแน่นอนเพื่อสอนกัมมันดาประชาชนทั้หลายและคนส่วนใหญ่ในที่นี้ก็นับถือพระพุทธศาสนาอยู่แล้วเห็นไหม จังหวัดนครปฐม,มต้องถือว่าเป็นเมืองแม่ในการ,รกาประกาศพระศาสนา้ต่อมาอีกจุดหนึ่งที่จังหวัดนครปฐม,ท,มที่พระเจดีอง์นี้มีนามว่าปฐมเจดีก็มาเรียกกันตอนหลังเนื้อแท้จริงๆไม่ใช่ปฐมเจดีอะปฐมเจดีแปลว่าเจดีอง์แรก เขาถือกันว่าตอนนี้สมัยเม่อ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงนิพพานไปแล้วแล้วก็ใครก็ไม่รู้มาสร้างเจดีย์องน,นี้เป็นองค์แรกไม่ไม่ถูกอ่ะถ้าจะถูกถ้าเรียกปฐมมาเจดีย์ก็ต้องเรียกว่าเป็นปฐมมาเจดีของจังหวัดนครปฐมอันนี้ผมก็ว่าไม่ถูกอีก เพระเจดีย์ที่เป็นปฐมของจังหวัดนครปฐมนั้นอาจจะมีจิตที่อื่นก็ได้เพราะมีพระอระหันต์ตายที่ไหนได้นิพานที่ไหนพระพุทธเจ้าทสรรสร้างเจดีย์บรรจุกระโดกที่นั่นต้องถือว่าถ้าจะเรียกกันว่าปฐมเจดีย์เป็นเจดีย์องค์แรกก็ต้องเรียกว่าเจดีย์องค์ใหญ่องค์แรกของจังหวัดนครปฐมอย่างนี้ถึงจะถูก สำหรับพระบรมเจดีย์นี้ผมได้พูดมาถึงเรื่องพยากรพยาพัน์ต่างคนต่างก็สร้างเจดีย์เป็นที่ระลึกพระบรมเจดีย์เป็นเจดีย์ที่พยาพาันสร้างไว้เป็นอนุสรณ์ของพระราชบิดาที่ถูกฆ่าเพราะไม่รู้จักกันแต่สำหรับพระบรมโทนก็เป็นเจดีย์ที่เป็นอนุสรณ์ สนน้องคุณของใหญ่หอมที่พระที่เลี้ยงพยาผ่านมาแต่ก็ยังไม่เป็นเจดีต้นถ้าจะเป็นเจดีที่ต้นไปกว่านั้นนอกนั้นผมไม่รู้นะถ้าสืบประวัติไปแล้วก็ยุ่งไม่ต้องพูดเรื่องอื่นพูดเรื่องเจดีนี่มันร้อยปีก็ไม่จบไอในเขตนี้เจดีมันเกิดมาก่อนนานก่อนที่พระพุทธเจ้าจะยังไม่ผ่านมีพระ,ระหลานตายก็ทําเจดี ตอนนี้เอาย้อนต่อไปก่อนสักนิดหนึ่งหลังจากที่พระพุทธเจ้านิพพานแล้วมีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าโสนพราหมณ์เป็นพรามณ์อยู่ที่เมืองกุศินารามหานครชื่อเก่าของเขานะนรรหนาโสนพราหมณ์ไอโสนพราหมณ์นี่จะแปลว่าอะไรไม่ต้องพูด แต่ว่าเป็นพราหมณ์ที่บอกอัตปัญหาแกพระราชาเป็นเบโรหิตเป็นคนมีรความรู้ดีพ่อแม่ให้นามว่าชื่อว่าโสนะโสนะแด้ว่ามาอยู่กับพระราชาเขาตั้งเป็นพราหมณ์อะไรแต่พราหมณ์อะไรเป็นเบโรหิตเป็นบโรแล้วก็ตามโบโรหิตหรือเบโรขี้กลากก็ช่างอะไเถอะเขาจ้นามยังไงก็ช่างชื่อเดิมชื่อว่าโสนนะพราหมณ์ ต่อมาคนเรียกกัว่าโทนะพรามโทนะก็แปลว่าทนานการตอนที่ตวงพระบรมสารีนกธาตุแบ่งกันกับพระราชาเมืองอื่นปรากฏว่าโทนะพรามขาโมยของถ้าเขี่ยวแก้วไว้ในผมพระอินเห็นว่าไม่สมควรกับโทนะพรามจึงเอาเคี้ยวแก้วไปบรรจุที่พระจุลามนีเจดีสถาน บนชั้นดาวดึงสตทวโลกไม่ไม่เวลาที่แจกของหมดแกก็มาคำดูเห็นหมววหายไปจากมวยผมจึงได้ขอท่านนันที่สำหรับตัวพระบรมสารีริกธาตุเอาไปบูชาเป็นท่านนันทองเมื่อได้รับท่านนันมาแล้วท่านนันนี่พระสาลีเขาเรียกว่าโทนะโทนะโทนะนี่แปลว่าท่านานัน เมื่อตาพราหมณ์คนนี้แกรับทนานมาแล้วเขาจึงให้นาม,ม,าามนานว่าพรามณ์ทนานเมื่อพราหมผู้รับทนานไปเขาเรียกว่าโทนพราม์เมื่อโทนพรามณ์ได้ทนานมาแล้วความจริงเมืองนครปฐมที่เราเรียกกันว่าทวาราวดีรู้จักกับพระพุทธเจ้ารู้จักกับพระอรหันต์รู้จักกับพระพุทธศาสนามาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ายัางอยู่ การเดินไปเดินมาจากกรุงกบินพัฒมหาคนครถึงจังหวัดนครปฐมหรือทวาราวดีใช้เวลาเดินจริงๆไม่เกินสิบเจ็ดวันพ่อค้าใช้เวลาเดินประมาณค้าวเดือนเครื่องเดินเสร็จเพรเาะมีความหนักมาก mm. เขาเดินลัดตัดทางทางตรงเขามีเขาเดินกันเป็นปกติ เพราะ่าใช้เวลาเดินเท่านั้นไม่ใช่ของเวลานานเจนั้นถ้าว่าเดินเท้าเปล่าก็เดินได้ไม่ไม่เกิน17วันเป็นอย่างช้าท่านนั่งนึกในใจนึกมองดูว่าคนสมัยนี้กับคนสมัยเมื่อท่านเป็นหนุ่มใครมันเดินสู้กันได้ แห้คนสมัยที่ท่านเป็นหนุ่มมันก็เดินสู้คนเก่าๆเขาไม่ได้เขาเดินงไงเป็นปกติเป็นอันรการรอนแดมมาเป็นของไม่ยากเจนั้นโทนะพรามเมื่อได้รับชนานทองแล้วก็เดินทางมาสู่จังเมืองทวาราวดีเพราะว่าตามปกติแกมาเสมอเสมอ มีที่หมู่บ้านหมูนบ้านหนึ่งเขาเรียกว่าบ้านพราหม์ใกล้ๆก,กับพระบัณนน,นหละหมู่บ้านพราหมณ์นี้เป็นหมู่บ้านขั้นตีตาโทนพราหม์เองหรือว่าโสนพราหมณ์เมืม่อได้มาแล้วแกก็นำทำเจดีย์ขึ้นเป็นองค์ย่อมๆบรรจุแท่นนานที่ตวงพระบรมสารีริกธาตุนั้นไ้ท่นันแล้วก็ทำการบูชา เป็นอันว่าถ้าจะเรียกกันว่าปฐมเจดีก็จะต้องเรียกพระปฐนนีเป็นเจดีที่เป็นปฐมคือก่อนหน้าของพระปฐมเจดีองใหญ่ในระยะตอนนี้นะถ้าตอนเลยลงไปอย่างนั้นเอาจะพูดกันเลยมันยุ่งเล่าลงไปมันก็ไม่จบตอนที่พระพุทธเจ้ายังไม่นิพานพระระหันต์องค์ไหนนิพานแถวนี้บ้าง ใครจะไปรู้รู้ก็พูดไม่ได้ใช้เวลามันมากไม่เป็นประโยชน์ก็เป็นอันว่ารู้ประวัติความเป็นมาเขอยจังวัดนคปรปฐมเส้นด้วยที่มีความสําคัญเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนาถอยหลังลงไปตั้งแต่เมื่อสมัยพระพุทธเจ้าอย่างสมพระชนอยู่ก็มีพระมาจำกรนษาตั้งแต่ภาคใต้เขามาเทศไทยถึงภาคเหนือ ภาคเหนือจริงๆก็ส่วนหนึ่งเป็นเขตที่พระ,ะพระมหาโมคคลามาคุมคือเป็นสายของพระมหาโมคคลาแดนเหนือไปด้านเชียงตรงต่อไปเทศจีนและก็ในเขตจีนเป็นสายของพระมหากระศบความจริงก็ไม่ไกลกันนักแต่เดินมันยากแต่ท่านพนันท่านหอกและก็สำหรับสายใต้ต่ำลงมานี่ นับตั้งแต่จังหวัดสุพรรณบุรีมาถึงจังหวัดนคะรปฐมเพชรบุรีเป็นต้นและก็แดนประจบคีรีขันตอนนี้เป็นสายของพระมหาการยานะกับพระอนุรดมาเกี่มมากันเสมอเสมอแลวต่ำลงมาจากประจบคีรีขันมาจังหวัดชุมพรจนกระทั่งถึงสุราธ,ธานีสายนี้ก็เป็นสายพระสนกันนะ นี่มากันเป็นปกติสายใต้ลงมาจากนั้นมาก็เป็นพระลูกศิษย์ของพระท่านหลายพวกนั้นที่กล่าวมาแล้วเป็นองค์สอนกันต่อต่อกันมาเป็นอันว่าประเทศไทยรับคําสอนของพระพุทธศาสนามาก,ก่อนที่เราคิดว่าพุทธศาสนาเข้ามาประเทศไทยในเวลานั้นไอเมืองมันมาก ยอมยอมข้เมืองไปหนึ่งถึงเมืองนอนไปถึงดิ่หน่อยกับมีพระราชาชื่อนั้นเรกขาเรียกว่าพ่อเมืองพ่อเมืองชื่อนั้นพ่อเมืองชื่อนี้เป็นต้นเผ่าคนก็มีหลายเผ่าด้วยกันถ้าจะเรียกเป็นเผ่าเผ่าเรียกอย่างนั้นเรียกอย่างนี้เป็นพวกมองโกนเป็นพวกลววาวเป็นพวกของพ่ออะไรก็ว่ากันดะใไอคนไทยเวลานี้มาเรียก,กว่าไทยไทยสมัยนั้นเขาก็ไม่ได้เรียกว่าไทย ก็รวมความมาเป็นเผ่าคล้ายเคีึงกันคนในดินแดนแถนนี้ถ้าจะเรียกกันเผ่าใหญ่ๆจริงๆแล้วก็มันมีอยู่เจ็ดเผ่าที่เวลาจะพูดต้องพยายามเรียนภาษากันอยู่เจ็ดเผ่าด้วยกันนับตั้งแต่นู้นเชียงตุงลงมานั่นแหละจนกระทั่งปลายเขตแดงของสิงคโปร์นี่มีเจ็ดเผ่าที่เป็นเผ่าใหญ่แล้วก็เผ่ากระจอกอก้อยก,ก,ก็มีอีกตั้งเยอะแยะ แต่ว่าที่เรียกเป็นเผ่าบางที่ไอ้เผ่าไทยเรียกกันนี้ก็เรียกชื่อต่างกันซะอีกแต่ว่าพูดกันรู้เรื่องก็เรียกว่าชั้นพวกเผ่าในดำนี่ชั้นพวกเผ่าในเขียวพวกเผ่าในขาวเนื้อแท้จริงๆมันพูดเหมือนกันจริยาอาการต่างๆวัฒนธรรมเหมือนกันมันก็เผ่าเดียวกันแต่ก็ยังแยกไม่ยอมรวมกันถือว่าอยู่กันเป็นหมู่บ้านนั่นเอง เมืองสมัยนั้นก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่มีความสําคัญเพียงเท่านี้ในช่วงนั้นที่มีพระราหันต์มาเรื่อยๆท่านหมอชีวโกโม,มาราพัฒก็เคยมาเทียเ่ยวเจ้ถามว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยสเสด็จไหมท่านเจาคุณเยาคุณท่านตอบว่าไช่ถ้าพูดถึงว่าสมัยผมเป็นขัวช้างนะไม่พบ แลสมัยนั้นผมก็เกิดเหมือนกันนี่แต่เกิดสมัยนั้นผมอาจจะไม่รู้แต่เพราะว่าตายไปแล้วอาจจะจําไม่ได้แต่ว่าเวลานี้ผมเป็นเทวดาเรื่องการย้อนหลังหาภาพก่อนและย้อนหลังหาผลเป็นของไม่ยากก็เป็นนั้นว่าต้องตอบว่าพระพุทธเจ้ามาในเขตนี้หลายวาระแล้วก็มาคราวหนึ่งทําให้คนสําเร็จอรหันไปไม่น้อย การเสด็จมาของพระองค์ใช้เวลาเดินนานหน่อยเพราะนานๆนนจะได้เดินท่านเหาอะอมามท่านนอนดีเหมือนกันนะพะกุณเพรคะุณก็อบอกพระตรงๆไม่ได้เลยเอาก็จะให้บอกเออนี่จะคุณกี่ว่นนะจะให้บอกอยังไงก็นานๆจะได้เดินคืนเดินมาก็แย่สิแต่ความจริงท่านจะาเดินมาก็ไม่ยากฤทธิธรรม ใช่หอบมามาเป็นกลุ่มๆม,มาคราวหนึ่งก็มีพระติดตามไม่น้อยกว่าห้าร้อยรูปที่มาเป็นอย่างนั้นก็เพื่อเป็นกําลังใจของคนที่เวลาก่อนหน้านั้นหมอผีมันมีมากดินแดนอินเดียเขาเล่นสมาธิจิตกันเล่นกําลังจิตแต่ดินแดนแห่งนี้เขาเล่นผีกันนับถือผีอยู่ก่อนถือว่าผีเป็นเจ้าผีเป็นนายทําอะไรก็ต้องเชื่อผี จนกระทั่งมีการตั้งสารประภูิกันขึ้นมาอันนี้เราก็เรียกกนว่าผีเหมือนกันเพราะว่ากำลังใจของคนพวกนี้ยอมรับนับเือผีมาเป็นตัวอย่างมาเป็นเหตุเมื่อองค์สมเด็จพระบรมโลกยเทศสมเด็จก็เอาผีพวกนี้มาสแสดงตัวให้ปรากฏสมเด็จพระบรมมุคตให้บุคคลหลายเห็นว่าผีที่เขาูชานั้นเป็นตัวเป็นตนตขึ้นมา เห็นกันยังผีเห็นคนคนเห็นผีนนเมื่อผีทั้งหลายเหล่านั้นเห็นพระพุทธเจ้าเข้าก็มากราบพระพุทธเจา้าแล้วก็สแสดงว่ายอมรับนับถือพระพุทธเจา้าอันนี้เองเป็นเหตุให้พระพุทธเจ้าเกิดความเลื่อมใสเกิดกําลังใจข่มบุคคลู้ไใ้เห็นดังนั้นเมื่อพระพุธทธเจ้าเทศน์อะไรลงไปเขารับฟังทันที สมเด็จพระญสีเทศจึงมีผลให้คนได้เป็นพระอารียเจา้านี่บอกลูกบอกหลานมันนะว่าเราคุยกันมานี่ถึงใครกันบ้างเยอะแยะจับประวัติโน,น่นจับประวัตินี่จับประวัตินั่นพูดทั้งคนนั่นพูดทั้งคนนี้แล้วให้พวกเธอทั้งหลายเหล่านั้นลูกท่านก็คือลูกผม ผมไม่บอกแล้วว่าไอ้มันเป็นใครกันบ้างตั้งห้าสิบชื่อกว่านี่มาพนากันไหวเลยก็บอกว่าแล้วกันมันเป็นลูกว่ามันเป็นลูกท่านทั้งนั้นแหละเป็นลูกบางเป็นหลานบางชาติเมื่อเกิดเป็นหลานบางชาติเมื่อเกิดเป็นลูกบางชาติเมื่อเกิดเข้าท้องอีแม่เล็กๆใหม่ท่านแม่ใหญ่แม่เล็กไหม่ทันมันก็เกิดมาเป็นบดีวานคือเป็นพวกเป็นพองเป็นคนคบหาสมาคมกัน เป็นอันว่าคนทุกคนมีความสำคัญจับดาบสู้กับข่าศึกมาแล้วจึงมีการคล่องแคล่วในงานผู้หญิงทำงานกับจับกระเชงเหมือนผู้ชายผู้ชายบางคนน่าจะอายผู้หญิงเสียอีกที่ติดตามท่านะต้มเตียมต้มเตียมต้มเตียมไม่ทันผู้หญิงเสียก็มีมากท่านแสดงว่าคนพวกนี้คลานต้มเตียม ดีไม่ดีอาจจะไม่เคยเกิดเป็นลูกแต่เคยเกิดเป็นหลานเคยเกิดเป็นเลนมันห่างออกไปความคล่องตัวมันจริงช้าถ้าลูกท่านจริงๆแล้วก็ดูได้เลยคล่องตัวทุกคนพ่อพ่อมันเดินไม่เป็นแม่มันเดินไม่เป็นม,มันคว้าดาบได้ก็ออกวิ่งมันก็เดินอย่างกระจับกระเฉงยงรวบรัดงานทุกอย่างต้องรวบรัดตัวอยู่เสมอ ทำได้โดยฉับพลันตัดสินใจรวดเร็วเว้นอันว่าลูกทุกคนมันก็ติดพอ่อฉะนั้นเวลาจะทำอะไรขึ้นมาถ้ามันช้าหน่อยมันก็กลัวพ่อมันดุเว้นอันว่าพ่อมันเร็วเนี่ยอ้าวด่าใครจะคุณพ่พอมันเร็วไอ้ลูกเนี่ยก็สอนน้นระเบียบเรียบร้อยมันก็สอนมันกันแฮ มันก็ระเบียบเรียบร้อยแต่เวลาจะเอางานจะเอาการจริงๆลูกมันต้องวิ่งนะมันยาะไรขึ้นมานิดลูกต้องวิ่งนะขึ้นเดินต้มเตรียมตเตรียมดีไม่ดีมดันคว้ากระโถนคว้างคว้าครกตามน้ำพริกคว้างเอาคว้าครกตำหม,มากคว้างเอาเฉยๆเพราะมันบอกว่าถ้าต้เตมเตรียมแบบนี้แบบนี้เวลาข้าศึกไปชิดติดเมืองเอาตัวไม่รอดความจริงก็จริงของมันนะฮะ ลูกใครมันลูกใครเนี่ยนี่คุณแกบอกว่าเด็กคนนี้มันลูกเจ้าแก้วแล้วทำาม้เสือกมาเป็นลูกขาเอ้ยแกบอกบอกว่าอย่างนี้มันก็ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงกันไปกันมาที่กัหลกคนนั้นบ้างหลกคนนี้บ้างแต่มันไม่เคยเป็นลูกผมเท่านั้นอ่ะมันเป็นลูกเจ้าแก้วบ้างบางชาติมันก็เป็นลูกท่านแต่เวลาชาตินี้มันมาเป็นลูกท่านเพราะว่าท่านไม่มีเมียลูกจริงมาก ถ้าท่านมีเมียลูกมันก็น้อยกว่านี้แต่คืนมีลูกเท่านี้มันก็เลี้ยงไม่ไหวลูกบางคนมันจะแก่กว่าพ่อที่ก็มีอย่างนี้เขาเราียกว่าคุณลูกมากเออโอยมันได้เรื่องอีเทหน้านี้ไม่ได้เรื่องเลยเนะเจ้าคุณเอ้ยเพราะอาายคนพูด้ดำาอันเสร้าสาระไม่ได้จริงๆว่าเวลานี่มันจะหมดแล้วนี่เราจะคุณพักก่อนสำหรับลูกรักทั้งหลาย แาคุณก็เลอะเทอะนะแกจ,จะไปลงท้ายด้วยอนาจวิปัสนาญาณแกก็หันมาด่าพ่อก็ปล่อยแกไปช่างแกไปเป็นอันว่าสำหรับเทพนั้นนี้ก็ต้องขอ,อยุติว้แต่เพียงเท่านี้หรือว่าดูเวลาเทพมันใกล้จะหมดมันเหลือบ้างก็ช่างมันขอความสุขสวัสดีจงมมีเดลูกรักทุกคนสวัสดี